สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
สบายดีพี่น้อง
พบพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
เบิดกับผู้คน
สบายดีพี่น้อง
กินไข่
แกงไก่ใส่ปีพี่น้อง เมนูอาหารแรง
อ้าวยังอยู่
มื้อนี้ พอพาม จัดหนักกินสองคน พี่น้องเอ้ย ไผก็อิ่มเบิดเลย บ่แม่นอิ่มข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยอิ่มขนม ขนมหัวหนึ่งเบิดเรียบร้อย สวัสดีป้าลุง
สวัสดี
สวัสดีป้าลุงกัน
วันเกิดน้องแทนนี่สิเอา
พี่พี่พี่ สวัสดีป้าลุง
เค้ก
เค้กขี้กล้วย
เค้กขี้ควาย
มาดู มาหันอยากได้บ่วงเออมาหันอยากได้บ่วง
ผักแต่นี่ฮะ3 ปีก็ยังบ่ได้
ยัง เสพลูกเสพ
ในถุงยาง
ฮะ
เด้
มาหน่อย
มาเด้อพี่น้อง
เอา
กินข้าวแลงนำกันเด้อ
ไปหมักไข่แดงนะ
ไข่เหลือง ไข่เหลือง ไข่เหลืองไข่เหลืองไข่เหลืองโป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 งชึงโปงจึงชึงโปงชึงชึงชึงโปงจึงชึง
ไข่เขา เอา ห้ามอันนี้อ่ะ
ขยะวะ ปิ่นมาให้หน่อย เห็นแล้ว เห็นแล้ว
อืม เห็นแต่แขน
เห็นแล้ว
เห็นแต่บักงำ
ไปไปไทย
แล้วก็อวยมาพี่ติ
กูเอาเนี่ยกินไปให้ปลูก
เออ
สวัสดีอีกรอบพี่น้อง ปู่เราบอกกินเอาไปใหายมือสาวแล้วยังเอาลงมา
อันใด
ลาบมาแล้ว
ลาบ เอามาก็ได้เราอะ
แกงไก่เนี่ย
มันอยู่มันกินเขากูยังบนหนังเรา ทำไมมันเป็นสีแบบนี้หมดเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ มันเขาแรงมันกันได้ เขาแรง แกงปีใส่น้ำเอ้ยแกงไก่ใส่น้ำไม้ส้มแล้วก็มีตีเพราะ
มีน้ำไม้สมน้ำใช่ปะ
มีนะ ผู้ใดกินอยู่
เยอะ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 
เห็นด้วย แล้ว
เมื่อนี้บริษัทอิ่ม
ไปน้ำกันแหละ
มาแต่เจ้าคือบ่บ่นอน
โอ้ย
จะไปสุ่มกัน
เริ่มครับ
สุ่มในบ้านนั่นยังอันนั้น
สอง
เอาไปได้ขัง
บอกหานะ
บักกับเอาไก่ไปตีไปนั่นเนาะ เอาไปเยอะ
นี่กู
ว่าไม่ขู่ก็ปเตะ
ทั้งหมดในวันพุธบ่
เขาเปิดจะเตะแต่โหเขาสิ
ห่อเขาเลย
มาหาบอกกินก็เอาให้พ่อใหญ่นะลูก
มันบ้านอนแหงมัน
มามาลูกมา
เอาให้พ่อใหญ่ซะ
บ่ให้กินเลยมันอะไรไข่
นะเออ
เออบ่ได้ขี้ถี่เด้อคอเลยหายโดด
อืม
อืมนี่บ่วงแสบๆในร้านจับกัน
เย้ย ไม่ทันแล้วลูกเอ้ยเอาบ่วงขั้นนี้ลูกบ่ทันได้สดยัง
ดื้อนี่
อ่ะลูกอ่ะสด สดรส อ้าวสด ใบอันนี้นะดียังกดเนาะเห็นในเน็ต บ้านเฮาเอิ้นไผอีเลิศ
อยู่ไทย
อยู่พุ่นเอิ้นใบยังบ่ฮู้
ไปทั่วผู้ แม่นบ่บ่แม่นจะพาอีหยังแหละ
ยังมีผู้นำนี่แหละ
ผักนางภู
อืม
ให้พี่น้องเม่นมาบอก
จุดสิบ
ลูกจิ้มมาลูกมันเป็นยาเลยลูกอันนี้นะฉันกินได้ ไม่ได้ว่าจะกินได้พี่น้องเอ้ยกินกับลาบกินแซ่บกันเนาะ คำบ่หมักพัก
มาเอา
มันเป็นกาดแล้วลูกบ่หมักพักอะ
อืม เขียนมันจ้ะ
กินตับมัน เคาะ
อืม
หมดกิน จับทางนี้จี้มันจะหอดถวยไว้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
ใส่ปีนพี่น้องเอ้ยน้องแทนนะ
มือที่สาม นะลูก
ฮะ
มือที่สาม
ฮะ ฮะ
คือบอกกินเขา
แม่บ่อยากกินโลดมาทำนั่น แม่บ่อยาก ทำกินโลด มา มาแม่เขามา มา ให้แม่บ่
แกงไก่จะปี มันไปใส่ เปียบวงเอาขึ้นมา
เออเออ เออ เออ
ไม่อาพี่อาสีสดนี่มาไว้ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง
โย แกงไก่หวดหนา
มามามาหาแม่มา
จังจังอยู่ดอก
เอาบ่วงมาหาเอะ อม ดูดแมนผู้นี้โลดพี่น้องเอ้ย ผัดเอาให้เขา บ่เอาให้ลูกบ่เอาให้เขาบ่สดเขาบ่เอา เขาบ่เอาเออเขาบ่เอา เขาบ่กิน กินโลดบางคำนะ เขาบ่กิน อ่ะสดสดนี่ เบิ่งอาสิบอก นี่นี่นี่อ่ะ ฮึบ
นั่น
ฮึบ เอาเอา
มีตึงตอนของคามมีตึงน้องไงสม
ตึงตึงตึงไอ้บ่
ตัวกินบ่เจอใคร จะได้ คมคมกูเอาอยู่
อ่ะเต้นนะ ตึงตึงเจาะตึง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 เจาะตึงตึง
เอาเบิ่งโซคีโพโซคีโพดูลูก
อ่ะกลับกลับดู
อ่ะโซคีโพดู โซคีโพให้ป้ากับลุงเบิ่งดู วาย
บ่แม่นแกงไก่เด้อพี่น้องเอ้ย แกงปีก็ขักรถแล้ว
วายกินอิ่มอิ่ม
กินข้าว เอากินข้าว
ทำเอาหนัง
หำ หำเลย
เอาได้ไข่นั่นได้
หำ หำ กินลูก
เออกินกิน เห็นแล้ว
มัมมัม
เอาเป็นไม่ดีเดี๋ยวต่อจะตึง
เฮ้ย เฮ้ย อืมอืม หืมหืม เบิ่งเบิ่งสิกัดเบิ่ง หืมหืมขอโทษเด้อเด้อ เออ หืมหืมหืมเป็นอย่างไรจะเป็นห้อยเขียว
อืม
เออขอโทษ ขอโทษแล้ว ไม่เอา ขอเอาเฮ้ย
มาคนนะ มานะ
ให้เอาเออ
เออขอบใจเด้อ นี่
ตุ้งตึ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 ง
นี่มีข้อบังคับนี่
โอ้ยพี่น้องบ่เห็น ถั่ว
ตึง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 
ถั่ว ตัวเสียงดาว
อืมโอเค
ทางอยากหาย
ขอโทษขอโทษแล้วขอโทษแล้วขอโทษ
ทางอยากหัวทางอยากหาย
ไอ้เบิ้ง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 
มากินบ่ทันอิ่มเนี่ยเขาเอาไว้คือ
ยำดีๆเด้อมันสิค่าแขวเออมันสิค่าคอ ยำ
นะ เขาอิ่มจึงว่าออกย้อนถั่วเนี่ย
ลงแล้วลูก
เอาน้ำได้ให้เอาตักน้ำให้กิน
ลงเลย
ลาด้วยพี่น้อง
เอามันก็กินไข่ ยันโต๊ดบ่ คุณจะเอาไปอุดตะคำอื้อ กินไข่ก็อุดบน เผาเฒ่าพี่น้อง
จะอูดบ่าวฝั่งลาวบ่
บ่กับของเล่านอนไกล
ว่าอยู่แรงก็ไปนอนใกล้ๆบ่าวฝั่งลาวก็บ่มีให้คอยนอนน้ำมาสิ
เขาก็นอนนำกัน
ตึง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 ลาเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขุนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแคทในเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆ ฝากลูกฝากกดติดตามช่องอาแคทนะเด้อเอาพี่แนมกล้องก่อนแนมกล้องก่อนพี่
นี่
ทุญา
หามหาม แทนเอ้ยพี่ลูก
ทุญา กดลง11ละ